สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็มาเจอเราอีกแล้วนะ เราเล่นน้อง Mina เรา แล้ววันนี้เราเจอกับ thane แล้วก็ไปดูเอานะเกมว่าเราจะยืนค้ำแบบสู้กับ thane ได้ไหม เข้าไปดูในเกมกันเลยนะคะเพื่อนๆ มาเริ่มเกมนะ อย่าเพิ่งงงนะ เราจะตัดนะ เพื่อคลิปจะได้ไม่ยาวนะ เพื่อนๆ อาจจะฟึบฟึบฟึบนิดนึงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะในเกมเนี่ยตอนนี้ก็มา thane เขาก็จะยืนอยู่กับเทลเนาะ เราอยู่กับโจ๊กเกอร์ โอเค มาจังหวะนี้นะเพื่อนๆ คือเขากำลังเปิดมังกรอยู่ เราก็เลยเข้าไปทลายเลย นี่ เอามัน เอามันเพื่อนๆ เอา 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 ตี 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 ตีเลย ตีเลย เออ สวย เราได้มังกรถอยมาเพื่อน ถอยมา เข้ามาแล้ว หลบ หลบ เร็ว เร็ว กัน กัน เรากันให้เพื่อน อุ้ย เดี๋ยวเพื่อนเราตาย ไม่ ไม่ ดึงเข้ามา ดึงเข้ามา เออ สวย ก็ได้คิวกันไป แบ่งแบ่งกันได้คิว อ่ะ เพื่อน เพื่อน ทำไมไปอยู่ตรงนั้นล่ะเพื่อน โอ้ โอ้ย กันให้ไม่ไหวจริงๆใช่ไหม thane ตาย โอเค คุ้มคุ้ม ไม่ ไม่ อยา อยาจะตายอยู่แล้ว อย่านะ โอ้ รอดไป โอเค รอดไป คิดว่าจะตายแล้วนะเมื่อกี้ จัดไป ไปต่อ ต่อ ต่อ ไหนไหนเพื่อน เพื่อน ไฟ ไฟ มาแล้วมาแล้ว อย่าถอย อย่าถอย เออ เกี่ยวไม้ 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 เออ สวยจัด สวย จัดไป เพื่อน มาเลย มา ต่อ ต่อโอ้เทลมา เทลมา โอ้เทลแรง ถอยเพื่อน ถอยคิกซี่ รับก่อน โอ้ย เดี๋ยวคิกซี่จะตาย สังเกตเราเล่นให้นะ เราก็จะบังให้ตัวบางๆให้กับ ถ้าเป็นไปได้เราก็จะบังให้ก่อนอะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาตายเนาะ บังให้ทุกตัว ตัวไหนอยู่ใกล้ๆเราแบบว่าตัวบางๆนี้เรากันให้ตีดาร์ก ตีดาร์กได้ละ โอเค สำเร็จ นี่เรามาเจอไฟตรงนี้ โอเค กระชากมาเพื่อน เพื่อน เพื่อน โจ๊กเกอร์ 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 โจ๊กเกอร์ถอยไป เออ ดี เลิศ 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 ต่อมา เพื่อนเรามาเติม ย้อนสอนครับ นี่เลยเราจะถอย มาเลยเกี่ยวเข้ามาสิครับ เออ สวย สวยจัด เอ้ย อีก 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 เออ นี่ เอาสิ เป็นไงล่ะ คิกซี่มา เออ เออ เอาดิ ได้ไหม ได้ไหม โอ้โห ไม่ใช่คิกซี่สิ ตัวอะไรนะ เอาเลน อ๋อ โอเค มา เพื่อนไฟตรงนี้ได้ จัดไป จัดไป โอ้โห ก็ได้คิวกันไปสิครับ ไป อย่าไปรอ โอเค ต่อต่อต่อ นี่จังหวะนี้เพื่อนๆเขาเพื่อนๆเราจะเอา dark ไหม เราก็ไปอยู่เราก็นะเปิด dark ให้เพื่อนก่อนนะพอเพื่อนมาปุ๊บ เราก็ไปยืนกันให้เพื่อนก่อนนี่ได้แล้วคิกซี่อันติเราก็กระชากเข้ามาสิอย่าไปโลเออนี่สวยเห็นปะ ไฟเขาก็แตกกระเจิงอะนะไม่เป็นท่าทีนี้ไปไปไม่ได้แล้ว โอเคเพื่อน มามา เออมา มา ไป คีบคีบไม่มีแล้วคีบไม่มีแล้วคีบไม่มีแล้วถอย <laughs> คีบไม่มีแล้วคีบเข้าคีบเข้าต่อเหรอ เพื่อนเข้าเพื่อนเข้าใช่ไหมเพื่อนจะเข้าใช่ไหมได้กระชากไม้เลยฟิบเออ สวยจัดโอเค มาเลยดันเลยเพื่อนเพื่อนดันไปอืมคีบมีไหมคีบมีไหมคีบคีบเข้าคีบเข้าเออเอาเอาเอาได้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 ดัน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 เออตายอีกตายเออสวยสวยเอาดันคีบ คีบจะตายมันเอ้ยปอมมันจะแตกแล้วเออคีบมาพอดี ต่อเลยต่อเลยต่อเลย เขาเหลือตัวเดียวยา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 วอีชนะได้แล้ว <laughs> เห็นไหมเพื่อนๆ Mina เจอกับ thane ยืนได้นะ ก็คือ Mina ก็แข็งพอสมควรนะเพื่อนๆนะจบเกมก็สกอร์ตามรูปเลยเนาะ น้อง Mina นี่ถ้าเล่นดีๆนี่นะ ความคิดเรานะสู้กับแท้งได้หลายตัวเลยนะ สบายสบายเลยถ้าเกิดมีทีมที่ดีด้วยต้องต้องย้ำด้วยเวลาเล่นต้องขึ้นอยู่กับทีมที่ดีนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย